ตอนเรื่องของโนบิตะที่โนบิตะไม่รู้เรื่อง ฮะฮะฮะแป้งทอดแป้งทอดกันเหรออาจจะฮ่าฮ่า
คือว่าชิซุกะเขาบอกว่าที่บ้านมีแป้งทอดอร่อยอร่อยก็เลยชวนฉันกับโดราเอมอนไปด้วยนะ
เอ๋ยเอ๋ย ไปเลยไปเล
<laughs> เหรอไปเหรอ
ยฮ่า
<laughs> อ้ายา
เอ้ยเออ
โนบิตะแม่จะออกไปข้างนอกเฝ้าบ้านทีนะ
ฮะ
เจอเอ๋
เอ้า
ย
ช่วงนี้ขโมยชุกชุมด้วยนะล็อกประตูให้ดีๆล่ะ
โอ้
เฮ้ยใจร้ายจังเลยไม่ถามก่อนเลยว่าว่างหรือเปล่า
ยเฮอ นั่นดิอดเลย
ชิซุกะกำลังรออยู่แท้ๆ
เป็นไงรออยู่นะ
แป้งทอดก็รอฉันอยู่แท้ๆเลย ฮ่า ไม่เป็นไรออกไปกันเถอะ
แต่ว่าถ้าขโมยเกิดเข้าบ้านแล้วก็เป็นเรื่องแน่
เจ๋อจริงสิจริงสิอาจจะมีของดีอยู่นี่นะกระดาษก๊อปปี้3 มิติ
อะไรน่ะแค่กระดาษธรรมดา
อ้าวลองขึ้นไปนอนบนนั้นเลยอ่ะ
นอนเหรอ
เออ
แบบนี้เหรอ
เออ
ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอาละลุกขึ้นได้แล้วละ
เออฮะ
ฮ่านี่ไงก๊อปปี้รูปโนบิตะเสร็จแล้ว
แต่ของแบบนี้จะให้เฝ้าบ้านได้ยังไงกันเล่า อ๋อ ฮะ
นี่นี่นี่เห็นไหมเหมือนเลย
รูปค่อยๆนูนขึ้นมา
นี่นี่นี่เหมือนเลย
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เหมือนตัวฉันเปียบเลย
ฮ่า ใช้เจ้าดีนะเฝ้าบ้านแทนดีกว่า
เออเบาด้วยแฮะ
เอาเก็บ
เอ๊ะ ฉันว่าให้ยืนเฉยๆแบบนั้นดูไม่เท่เลยอ่ะ
อ๋อก็จัดท่าทางตามที่ต้องการได้นะ
จริงเหรอ
เออ
เอองั้นก็ต้องให้โพสท่าแบบนี้เลยนี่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 เออ
เอาไงล่ะเอาไง
<laughs> แบบนี้ขโมยคงไม่กล้าเข้าบ้านแน่เลยอ่ะ
ฮ่า ฮ่าใช่ใช่วางใจได้เลยไปกันเถอะ
อ่ะ
จึ๊บ ไงโนบิตะทำอะไรอยู่วะ ฮะ ทำท่าแบบนั้นหมายความว่าไงอยากมีเรื่องอ่ะได้เดี๋ยวจัดให้พูดบ้างเด้ฮะไม่พูดตึกโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยแกเป็นโนบิตะแท้ๆบังอาจนักนะย่าย่าอีซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย ปึ๊บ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 อุ้ยอุ้ยทำไมไม่โดนไว้ ใครจะยอมแพ้ก็อย่าแกเอาใหม่ชบ ไปคาง น้อยยืดปากเสาให้ วันนี้ฉันยอมยกโทษให้ก่อนก็ได้ไปละ
อ๋อกระดาษก๊อปปี้สามมิติเหรอ
อืมสนุกมากเลยล่ะ
เงาะเงาะเงาะลองเล่นดูไหมล่ะเอามาเงาะ
อ๋อ
อร่อยมาก
เหรอ
อ่า
อ่ะโห
อืม
โอ้โห
เห็นมาเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่นี่นี่ โอ้โหเยอะแยะเลย มีความสุขจังเลยถ้าทั้งหมดนี้กินได้จริงๆคงสุดยอดเลยนะ
ชิซุกะมาช่วยแม่รดน้ำในสวนหน่อยสิ
อ๋อ
อาจจะ
ลูก
อ๋อค่ะแม่ขอโทษนะจ๊ะฉันลงไปแป๊บนึงนะโนบิตะ
นึกว่าวันนี้จะได้เล่นกับชิซุกะแบบสบายๆซะอีก เออจริงด้วยเดี๋ยวสิ
อ๋อ โอเคแล้วยัง
เออ เอาละนี่ไงได้แล้ว
ฮ่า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 
<laughs>
อ่ะนั่นเอาเลยนะเอาเลยเปิดปั๊บ
เออเออเออ
ฮ่าฮ่า
ชิซุกะทำอะไรอยู่นะรีบลงมาช่วยแม่สิ
หนูช่วยอยู่แล้วไงคะแม่
เอ๊ะ ไม่ตายแล้ว เออเออ เออทำไม ทำไมมีชิซุกะสองคนเหรอ
เออ เจ็บชึบ ตัด เฮ้ยอึบอีกนิดวายแต่เถนหกวาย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 จึกอุ้ยโอ้ยโอ้ยรอดตายไปทีขอบใจมากนะอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้นิ่มๆงงนะเนี่ย
ฮ่านี่
<laughs> ยอดเลยยอดเลย
เออเออเฮ้ย อะไรเนี่ยมีขึ้น งอกมาได้ยังไง
ก๊อปปี้ได้หมดทุกอย่างเลยเนอะ
อ๋อสเนโอจัง
โธ่เอ้ยพวกเธอน่ะเองเหรอ
โอ้โห
โอ้โหเท่มากๆเลย
เท่จังเลย
ฉันกลัวว่าพวกเธอจะอิจฉา เลยกะว่าจะแอบขับรถไปเที่ยวโดยไม่บอกแท้ๆเชียวนั้นเนี่ย แต่ว่ามันคงจะเด่นเกินไปเนอะรถใหม่ของพี่ซิเนคิจิเนี่ยล่ะ ไปนะ
เชื่อเท่จัง
ขี้โม้
อ๋อ
ฮะ
โอ้
เออ
โอ้
เอออ้า
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ยอดไปเลยนะของขนาดใหญ่แบบนี้ยังก๊อปปี้ได้อีกเหรอเนี่ย
ลองนั่งกันเถอะ
อ๋อนั่งเลยนั่งเลย
ไปเลย
นี่เราขับรถไปเที่ยวกันมั่งนะ
เอ้ยไม่ได้หรอกถึงรูปทรงจะเหมือนเป๊ะแต่มันวิ่งไม่ได้หรอก
อ้าว งั้นเหรอ
เฮ้ยโนบิตะ
ฮะใจแอน
เมื่อกี้นี้จะทำได้เจ็บแสบนักนะเฮ้
อะไรเหรอเรื่องอะไรเหรอ
ย เตรียมใจเอาไว้ได้เลยว่าโดนแน่
เอ้ย
อ่
เอ้ย
ไปแล้ว
หยุดนะหยุดไปหยุดโอ้โหลอยไปได้ไงเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
หยุด
โอ้ยเร็ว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 
ไปได้นะ หน่อยแก
เออ
เอ้
ไง
ย
จับไม่ได้
ไปนะ
หน่อยแกเล่นหนีแบบนี้มันขี้ขลาดนี่นะ
มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
เอ้ย อืม เธอทำอะไรของเธอ ทำไมข้างบนนั้นมีอะไรอย่างนั้นเหรอ เนี่ยเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเธอจะหัวขโมย
อ้าวเห็นจนได้ว่าโทบหนีดีกว่า
หน่อย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ่าฮ่า
ว้า ว
มันเบาอะนะก็เลยลอยไปตามลมได้
<laughs> ดีจังเลยเหมือนขับรถกลางอากาศเลยบินได้เลย
ฮะดูนั่นสิ
อ้าวนั่นซึเนโอะนี่นา
เฮ้ยซึเนโอ
ฮะใครเรียกฮะฮะฮะ โนบิตะ ทำไมถึง
ก็รถของเราน่ะบินบนฟ้าได้ด้วยนะสิ
แถมไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยล่ะ
ไปก่อนนะนะ
บินฟรี
หน่อยแน่
โชคดีจังเลยที่ธุระเสร็จเร็ว โนบิตะขอบใจที่ช่วยเฝ้าบ้านนะโนบิตะ อะโนบิตะ แหมบอกแล้วแท้ๆว่าให้อยู่เฝ้าบ้าน จริงๆเลยเด็กคนนี้ ช่วยผมด้วยช่วยด้วย
โอ้ตายแล้วเคนจังลูกแม่
ช่วยด้วยครับ
เคนจังโถเคนจัง
ช่วยด้วย
โอ้ยลูกแม่
เออ เฮ้ย
โอ้
นั่น
ย
อ้าว มีใครโดดลงไปในน้ำแล้วน่ะ
อะ ฮะ
ฮะ
ฮะโอ้ยอะไรอะ
เอ้า
ฮะ
เหรอ
โอ้
ฮะเออ
โอ้เคนจังเคนจังลูกแม่โอ้
เออ
โอ้เคนจัง
ฮะ
โอ้เคนจัง
เออ
เคนจังลูกแม่
ไม่
โอ้เป็นไงบ้างลูกขอบคุณมากเลยนะคะคุณ เอ๊ะอ้าว อ้าวหายไปไหน
ยาฮู
ฮ่า ฮ่าฮ่าหนุกดีระวัง
เย้ เย้
เออ
ระวัง
เออ
สวัสดี
สวัสดี
เออ
ครับ
ค่ะ
เงอ
ดอกไม้สวยจังเลยนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ เอ๊ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ตาเถน
ยาฮูอากาศดีจังเล
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าโอ้ยฮะ
ยโอ้ยโอ้
อ้าวเอ๊ะ
อ๋อ
ทำไมอะ
อ๋อ
เอ้า
อ๋อ
เอ๊ะ
ยังไงเนี่ย โอ้ยติดค้างอยู่บนต้นไม้ได้อะโถเอ้ย
ชิจะ
อ้าวโอ้ย
โอ้ย
มีอะไรเหรอชิสุกะ
โนบิตะกำลังลอยอยู่
ฮะ
อ้าวเออ เอาหายแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ว้าย ฮะ สงสัยที่ใจแอนพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยคงเป็นหุ่นก๊อปปี้นี่แน่เลยอ่ะ
โอ้ย
อ่ะโอ๊ยอ่ะดีๆนะ
เราลงมาลงมาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแบบนี้เรื่องเฝ้าบ้านก็
จ่ายเอ้ยแย่แล้วแย่แล้วเร็วเร็วเร็ว
แย่แล้ว เฮ้ยถ้าไม่รีบกลับไปโดนสวนยับแน่เลย
โดนแน่โดนแน่
หืม
จื๋ย
เฮ้ย
คือ
ไม่ทันจนได้
อ่า
อื
แม่
ม โนบิตะ
เอ้ย
เออ
คะ
จะเอย
อุ้ยแหม <laughs> ลาดตระเวนเหนื่อยไหมคะ
ที่นี่บ้านของคุณโนบิตะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอานี่เธอเมื่อกี้ได้ขอบใจมากเลยเพราะเธอช่วยชี้ตัวขโมยแท้ๆเลยแล้วก็เลยตามจับตัวได้น่ะ
เอ๊ะ
โนบิตะช่วยจับขโมยเหรอแต่นั่นมันคนละเรื่องกันคนอย่างลูกน่ะ
อ๋อและเขาก็โดดลงไปช่วยลูกชายของฉันที่กำลังจะจมน้ำด้วยล่ะค่ะ
เอ๋
อืมอืม
อ๋อผมเองก็รอดตายมาได้โดยไม่บาดเจ็บก็เพราะเขานี่แหละครับ
มันยังไงกันน่ะ
อืมน่าสิครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ฉันว่านายน่ะอยู่เฉยๆแบบเนี้ยเหมือนจะมีประโยชน์กว่านะ
อืม แม่เยี่ยมจริง
ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
จริงๆ
มันก็คง
ผมก็เลย
เลย
แย่แน่
จับโจรได้นะ
งั้นเหรอคะ
เลย
ครับ
เอาไม่หรอกค่ะยังไงก็คนละเรื่องกันนะ
แม่ ได้ผลงานไปเยอะเลยนะครับ
ไม่ตายจริงเหรอคะ
ฮะครับ
จะต้องตอบแทน
ไม่หรอก
จริงๆครับ
แน่ๆเลยล่ะค่
ค่ะ
อืม
ะ
อืม
แหมไม่ต้องหรอกนะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
คะ
โอ้โห
โอ้ย
งงเลย
ขอบคุณมากนะครับ